วันดีคืนดี
ครับ
หลวงพ่อคลี่ไปนั่งคุยกับหลวงพ่อเนื่อง
โอ้
คนขับรถเนี่ยจอดรอจนหลับอ่ะ
อ่าฮะ
เขาจะคุยเขาจะเรียกหลวงว่าเรียกพี่เนื่อง
โอ
อ่าแต่จ้ริงๆแล้วพ่อเนื่องอายุน้อยกว่า หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเนี่ยอายุน้อยกว่าหลวงพ่อคลี่
อืม โอ้
เขาเขาเรียกคุณพี่พี่เนื่องพี่เนื่อง
อ่า เอ่อให้เกียรติกัน
อ่า อ่า
อืม
อ่าเขาก็พ่อเนื่องเขาก็เรียกหลวงพ่อคลี่เรียกอาจารย์อาจารย์คลี่
ฮะ อ๋อ อาจารย์คลี่อ่าฮะ
อ่าเขาจะคุยกันจะไปมาหาสู่กัน
อืมสนิทสนมว่างั้น
สนิทสนมมากหลวงพ่อเนื่องกับหลวงพ่อคลี่เนี่ย
อืม ครับ
นะเขาจะสนิทสนมกันแล้วก็จะไปช่วงประมาณสักสองทุ่ม
ครับ
โอ้สมัยนั้นกระบะเก่าๆโยมอาจารย์เอ้ย
อ๋อฮะ
อ่ะโยมอาจารย์กระบะเก่าๆครับ
อ๋อมืดมืดเลยนะถ้ามืดมืดเลยนะ
ครับรถไม่มีหรอกสายดำเนินเนี่ยแวะเข้าหา
<laughs> อ๋ออ๋อ อ๋อฮะ
อ่า เขาจะเรียกหลวงพ่อเนื่องเรียกพี่เนื่อง
อืม อ๋ออ๋อ
อ่าหลวงพ่อเนื่องเขาก็จะเรียกหลวงพ่อคลี่เรียกว่าอาจารย์คลี่
ครับอืม
อ่ากลับกัน
อืม
อ่า
ฮะ
เนี่ยแล้วก็ท่านจะเก่งในเรื่องการค้าขายทำมาหากิน
ครับ อืม
นะและโดยเฉพาะเนี่ยหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีที่เรารู้จักกันนะโยมอาจารย์รู้จักเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับครับ อาฮะรู้จักฮะอืม
อ่า หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ย
ครับ
ท่านจะได้รับถ่ายทอดสรรพวิชา
อืม
จากหลวงพ่อคลี่เนี่ยเต็มเต็มเลย
ครับ โอ้ได้ด้วยได้ของหลวงพ่อขี้ด้วยนอกจากในสายหลวงปู่เนื่องแล้วเนี่ย
ได้ ครับ อ่า
พ่อขี้ด้วยโอ้ฮะ
ฮะพ่อคลี่ด้วย หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ย
ครับ
จะมาในสมัยนั้นเป็นเนน้อยเนหนุ่มๆรุ่นๆน่ะยังอ้อๆเลยว่างั้นเนี่ย
ครับครับ อ่าอ่าฮะ
มาหาหลวงปู่ก็มาเรียนตำรับตำราจากวิชาหลวงปู่คาถาอาคมหลวงพ่อคลี่ก็จะให้เป็นณณคลองเมือง
ครับ อืม โอ้
ณทรงเมืองอ่ะ
ณคงทรงเมืองอืม
อ่ะ อ่าณทรงเมือง
ครับ
แล้วก็จะให้ยันดอเด็ก
อืม
แล้วปัจจุบันนี้มันกลับมาแล้วโยมอาจารย์
โอ้
คือหลวงพ่ออิฐเนี่ยท่านก็ได้ถ่ายทอดให้กับผมเนี่ยให้ให้อาตมาภาพเนี่ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวจะมีภาพให้ดู
ครับ
แกจะถ่ายทอดสรรพวิชาเนี่ยที่แกเรียนมาจากหลวงพ่อคลี่
ครับ
แกถ่ายให้ผม
อืม
วันดีคือดีคุณพ่อท่านก็เมตตาพ่ออิฐนะ
ครับ
มานั่งอยู่ตรงเนี้ย
โอ้
วันดีคืนดีก็มานั่งอยู่เนี้ย
นะ ครับ
อาตมาภาพก็ไม่กล้าไปเซ้าซี้มากเดี๋ยวทุกเอ็ด
อืม
เดี๋ยวอาตมาก็ขี้งอนด้วย
ครับ
พอเอ็ดปั๊บเดี๋ยวอาตมาก็ไม่ไปไม่มาไม่หาไม่สู่แต่ไม่ได้เพราะท่านเป็นครูบาอาจารย์อาตมาภาพอีกรูปหนึ่ง้
อืม อืม โอ อีกรูปหนึ่ง
ที่อาตมารักและเคารพมาก
อืมฮะฮะ
นะบางทีบางทีท่านเหนื่อยๆเงี้ยนะเพราะอิฐเนี่ยจะสนิทกัน
ฮะ ครับ อืม อืม
ไม่อยากไปกวนนะ
ครับ
ไม่อยากไปกวนใจเดี๋ยวถ้าท่านเมตตาท่านเรียกเราเอง
อืม จริงๆวัดเราก็อยู่ไม่ไกลกันด้วย
ไม่ไกลอำเภอเดียวกัน
อ่า อ่าฮะกี่กิโลฮะจากนี่ไปวัดจุฬามณี
น่าจะไม่เกินสัก สิบห้ากิโล
สิบห้ากิโล
อ่าสิบห้ากิโล
ก็มีความสนิทสนมเพราะว่านับถือพระอาจารย์อิฐเป็นพระอาจารย์ด้วย
ครับ ครับเป็นพระอาจารย์
โอ้ เอ่อหลวงพ่อเจี๊ยบ เป็นเจ้าวาดเมื่อปีไหนฮะ
ผมเป็นมาปีหกศูนย์นี่เอง
หกศูนย์ก็นับถึงปัจจุบันหกปี
ครับ หกปี หกปี
หกปีก็เป็นเจ้าวาดเข้ามาแล้วเนี่ยทำอะไรภายในวัดบ้างฮะ
ครับ โอ้โยม พูดถึงทำอะไรบ้าง ตอนนั้นอาตมาภาพมาก็แย่นะ
อือฮึ
เรียกว่าหลังคาเตาอบศาลาการประเรียนโรงครัวเนี่ยมันเป็นอะไรที่เรียกว่ามอซอดำปิดปีเลย
ตอนนั้นเราต่อจากองค์ไหนฮะ
อ๋อผมต่อจากหลวงพ่อจันทร์
หลวงพ่อจันทร์
พ่อจันทร์
หลวงพ่อจันทร์ท่านละสังขารใช่ไหมฮะ
เป็น ละสังขารเผาไปแล้ว
โอ้ละสังขาร
ครับ
นะฮะก็หลวงพ่อเจี๊ยบก็มาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดแทน
เจ้าวาด
ตอนนั้นเข้ามามองโอ้เราจะพัฒนายังไง
โอ้โหอาจารย์
ฮะ
เป็นเรื่องที่เศร้ามาก
ครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าไม่แข็งไม่สู้อยู่ไม่ได้ไม่แข็งไม่สู้อยู่ไม่ได้
อืม โอ
หมายถึงอะไรโยม
้ ครับ
บางทีมันก็มีบ้างนะบางทีชาวบ้านเนี่ย
อืม อืม
อาจจะไม่เข้าใจเราแต่ก่อนเนี่ยนะว่ามันมายังไงอะไรยังไง
ครับ ฮะฮะ อ่าฮะ
ไม่ว่าพระไม่ต้องอาตมามาใครมาก็เหมือนกัน
อืม
แต่นี้เราเรามาทำให้เขาดูไง
ครับ
ทำให้เขาดูอยู่เขาเห็น
อืม
อาตมามาทำหลวงปู่คลี่เปลี่ยนโลงใหม่จากอยู่ในโรงทึบเข้าโรงแก้ว
ครับ
จัดที่บูชาอย่างดิบดี
ครับ
ให้ญาติโยมที่ผ่านไปผ่านมาสักการะบูชาได้
อืมสรีระของท่าน
ยังอยู่
ยังอยู่แล้วก็ไม่เน่าไม่เปื่อยด้วย
ยังอยู่ ไม่เน่าไม่เปื่อย
โอ้
แล้วของจริงโยมจารย์
ครับ
ไม่ได้ฉีดยา
ไม่ได้ฉีดยา
ถ่ายลงมาสองสามลูกแล้ว
อ่าฮะ
นะเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบันเดี๋ยวหลังรายการไปดู
ครับครับ ครับ
ไม่ได้ฉีดยาถ้าฉีดยาป๊อปเนี่ยน้ำเหลืองเนี่ยจะรัดแน่นแล้วแข็งกัง
ครับ โอ
เหมือนกั้บจิ้งจกตายซากอาจารย์จะนึกออกไหม
ครับ อ่าฮะ
แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่
อืม
ปัจจุบันนี้หนังเนื้อหนังแล้วก็ยุบลงไปยุบลงไป
โอ
ยัง้แรกๆที่มรณภาพยังมีกลิ่นนะ
อ่าฮะ
ยังมีกลิ่นอยู่เพราะว่ามันมันแบบไงหนังมันเน่าบางอะไรบ้างแต่ว่าทุกวันนี้ด้วยอานุภาพ
ครับ อ่าฮะ อืม
ศีล
ครับ
สุตตาที่คุณของท่านเนี่ยที่ท่าน
ครับ
บริกรรมท่านภาวนามาเนี่ย
ครับ
ยังเป็นรูปร่างอยู่ยังเห็นชัดเจน
ยังเห็นชัดเจนอยู่
อ่าไม่ถึงขนาดว่าร่างถูกทำลายหรือว่าทรุดโทรมเกินไป
อ๋อ อ๋อแต่เราก็ก็เก็บ
เก็บบูชาไว้
อืม บูชาไว้ครูบาอาจารย์
บูชาไว้ ครับพ่อแม่
นอกจากบูชาแล้วเนี่ยเราก็เปิดให้ชาวบ้านคณะศิษย์เข้ากราบสักการะแล้วสร้างองค์ใหญ่ด้วย
เข้ากราบสักการะ ครับ สร้างองค์ใหญ่
องค์ใหญ่สร้างปีไหนฮะ
จำไม่ได้น่าจะปีที่สองนะน่าจะปีหกหนึ่งนะ
โอ
ห้กหนึ่ง
พอเข้ามาดำรงตำแหน่งเจ้าวาดก็คิดเลยว่า
ครับ
เราต้องทำองค์ใหญ่ถวายท่าน
วางแผนไว้ในสมองแล้ว
โอ้
บันทึกแล้ว
ฮะฮะ
เดี๋ยวจะต้องทำหลวงปู่ตรงนี้ให้หลวงปู่นอนก่อน
ครับ
เดี๋ยวจะต้องหล่อองค์ใหญ่ก่อน
อืม
แล้วก็จะต้องบูรณะกุฏิบอกกับตัวเองไว้เลยบอกสัญญาใจไว้เลยว่า
อืม
ศาลามันเก่าเสามันขาดอาตมาต้องตัดต่อใหม่
ครับ อืม
เตาอบน้ำท่วมกระเบื้องร่อนกระเบื้องแตกอาสนะสงฆ์พัง
อืม อืม
ยุบอาตมาทำใหม่หมดแล้ว
โอ้
โรงครัว ศาลา อะไรที่เป็นลาเป็นค่ำคะเคอะคละอาจารย์เจี๊ยบทำหมด
อืม ตอนนั้นเนี่ยเชื่อเลยว่าที่มาของปัจจัยเนี่ยต้องมาด้วยความยากลำบากอยู่แล้ว
ครับ
คิดโครงการแบบนี้มันก็ต้องใช้ปัจจัยมายังไงอะฮะ
ก็อาตมาภาพก็สอนสั่งชาวบ้านศิษยาสานุศิษย์เช้ามาประเทศออกทางวิทยุ
โอ้
ของวัดช่องลมซึ่งวัดช่องลมเนี่ยเป็นอาเป็นน้าชาย
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วก็พูดแล้วก็บรรดาคัทพุภาษาไปรู้พูดได้ไหมเนี่ย
ฮะฮะ
เขาเรียกว่าแฟนคลับ
โอ้แฟนคลับ
เออะไร F F
เอฟ ซี
F F C F C
เอฟซี ก็ก็ก็ติดตามพระอาจารย์อยู
ไอเรา ติดตามติดตาม
่ก็ ผู้ที่มีความเลื่อมใสศรัทธาพอฟังพระอาจารย์แล้วก็อยากจะร่วมบุญด้วยอืม
ครับ ครับ อาตมาภาพเนี่ยไม่ได้คุย
อืม
อาตมาภาพพูดเนี่ยโยมนั่งร้องไห้ข้างวิทยุมาแล้ว
โอ
สั่ง้สอนลูกหลานอย่างเดียวอย่าให้เนรคุณพ่อแม่
อืม
รักพ่อรักแม่รักแม่รักพ่อเยอะๆอย่าคิดลันทดประชดชีวิต
ครับ อืม
อย่าหันยาเสพติดอย่าทำร้ายพ่อแม่ทุบตีด่าว่าพ่อแม่
ครับ
ครูบาอาจารย์ แล้วเป็นอะไรที่ผู้เฒ่าผู้แก่ญาติโยมเนี่ยเขาเลื่อมใสศรัทธา
อืม โอ
อาต้มาจะทำอะไรก็คนนั้นก็มาช่วยคนนี้ก็มาช่วย
โอ
อาต้มามาได้หกปีสร้างไปสิบกว่าล้านไม่ต่ำกว่าสิบเอ็ดล้าน
โอ้องค์องค์ใหญ่นี่เท่าไหร่ฮะ
ถ้าเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยทั้งฐานทั้งองค์เนี่ยน่าอยู่ประมาณเก้าล้าน
เก้าล้านโอ
เก้าล้าน้
หน้าตักเท่าไหร่ฮะ
จำไม่ได้
โอ้แต่ใหญ่
อาจารย์ ใหญ่
ขึ้นไปเลยอ๋อ
ครับ ทำให้โยมดูอยู่ให้โยมเห็น
ให้โยมเห็นว่าเราทำจริง
ครับ
มาแล้วต้องพัฒนา
ต้องพัฒนา
เป็นสมภารแล้วต้องมีผลงาน
ครับไม่ได้มานั่งกินนอนกิน
นะ ไม่ได้
ไม่ได้มันเช้าชามเพลชาม
ไม่ได้
ไม่ใช่มาโวกเวกวายแล้วก็ไม่ใช่
โอ
พระทุกองค์ส่งทุกรูป
้ ครับ
ไม่อาตมาภาพไม่เคย
อืม
ไม่เคยไล่พระ
อืม
ไม่เคยไล่พระ
โอ
ไปเอ้งหมด
ไปเองหมด
เพราะเราเป็นคนทำเขากระดากใจอยู่ไม่ได้ก็ไป
เป็นคนทำ เหมือน เหมือนเอ่อเฟือง
เฟือง
เราเฟืองตัวใหญ่
ครับ
ถ้าหมุนแรงตัวเล็กยิ่งแรงกว่า
อ่า ครับ
ถ้าหมุนไม่ได้ก็หลุดไป
งั้นสิ
โอ้นะฮะ
คือเขาอยู่มาก่อนเรามาก่อนเนี่ยเขาอยู่มาก่อนเราเขาเคยอยู่แบบสบาย
ครับ อืม ครับ
แต่เราต้องมานะพัฒนาใหม่เรียกว่าปฏิรูปใหม่ดันน้ำน้ำเสียออกเอาน้ำดีเข้า
อืม เอาน้ำดีเข้า
อ่าอย่างนี้มันอย่างนี้
นะ โอ
แล้วทีนี้ว่าไม่มีระเบียบเรียบร้อยเลยนึกจะห่มผ้าบางทีวัดเนี่ยห่มผ้ากันสามสี่ห้าสี
้ โอ้
มันไม่ใช่แล้ว
อ๋อ
นึกจะทำวัดก็ทำไม่สวดมนต์ไหว้พระไม่ได้แล้วต้องสวดมนต์ไหว้พระ
ไม่ได้แล้ว อ๋อ
กินข้าวกินปลาศรัทธาของญาติโยมอ้ย่าอย่าทำเป็นมอดกัดไม้กินแล้วทำลายไม่เอา
โอ โอ้ หลวงพ่อเจี๊ยบเป็นคนยังไงปกติฮะดุ
อ๋อถามี
ใจด
ถามว่าดี
มีระเบียบ
อ๋อ อาตมาภาพเป็นคนที่จริงใจนะ
อ๋อ
ผ้าขาดตรงไหนประตรงนั้น
อือฮึ
ถ้าพูดกันจริงๆเขาฟังแล้วเหมือนว่านักเลง
ครับ
แต่จริงๆเราเมตตาใครมาร้องไห้ไม่ได้สงสาร
อืม ครับสงสาร
คนตกทุกข์ได้ยากลำบากมาสงสาร
ช่วยเหลือ
ช่วยเหลือตลอดฮะ
นะฮะมันมันมันอย่างนั้นอ๋อ
อ่า อาตมาภาพใครจะมาขออยู่
อืม
เจ๊กมอนไทยกะเหรี่ยงพม่าเขมรลาวมาขอบวชบวชหมดแต่บวชแล้วต้องเป็นคนดีนะ
ได้หมด ต้องเป็นคนดีเรา
บวชแล้วหนึ่งอย่าเอายาเสพติดมาเล่นของมึนเมามาเล่นนะ
อ๋ออ๋อ
บวชแล้วต้องท่องมนต์นะบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยมนะ
อ๋อ
อย่าสร้างความเดือดร้อนให้แก่หมู่คณะพระสงฆ์
อ๋อ โอ
และช่วยกันพัฒนาพระอาราม
้
อ่าอย่างนี้
อืม
ไม่ไป
อืม
ไม่ได้เอาความเป็นเจ้าวาดมาข่มเหงรังแกพระผู้น้อยไม่เอา
ครับนะ
ไม่มี
ตอน
นั่นนี่
อืมปัจจุบันเนี่ยหลวงพ่อเจี๊ยบได้สืบสานตำนานของท้าวเวสสุวรรณด้วย
ไม่ใช่นิสัย อ๋อครับ
ได้มีการสร้างวัตถุมงคลท้าวเวสสุวรรณมาหลายปีแล้ว
สิบ สิบ สิบหกปี
สิบหกปีก่อนท้าวเวสสุวรรณดังอีกนั่นน่ะ
สิบหกปี ครับ
โอ้ อันนี้รู้เหตุการณ์ล่วงหน้าเหรอฮะหรือยังไง
ไม่ไม่ไม่รู้ใจมันรัก
อ๋อใจรัก
ใจรักเคารพองค์ปู่
อืม อ๋อ
รักรักมันอยู่ในหัวใจเลย
อ๋อ
รักมันอยู่ในหัวใจเลย
อ๋อฮะ
ไม่ใช่อุตริไม่ใช่มุสาวาทมันรักในหัวใจเลยว่า
อ๋อ
เวสสะแปลว่าพ่อค้า
ครับ
สุวรรณแปลว่าทอง
ครับ
พ่อค้าทอง
พ่อค้าทองอืม
อืม แล้ว อาจจะมาเด็กวัด
ครับ
แล้วเห็นอะไรต่อมีอะไรชอบ
ครับ
ชอบ
อืม
พ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเมื่อก่อนนี้ก็เป็นเด็กก็ถามผู้ใหญ่เขาว่า
ครับ
ยักษ์นี่ยักษ์ทำไมยักษ์ต้องไปอยู่หน้าวัด
อืม
ยักษ์ทำไมจะต้องทุกวัดจะต้องมี
ครับ
อ๋อผู้ใหญ่ก็บอก ปู่ย่าตายายก็บอกเนี่ยยักษ์เนี่ยท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านเป็นอย่างนี้นะ
ครับ อืม
ท่านเป็นเป็นสมมุติเทพ
ครับ
ท่านไม่ใช่ยักษ์ทีเดียวนะ
ครับ
ท่านเป็นเทวะ
อืม
อ่าเทวะเทวะคืออะไร
อืม
อาตมาก็คุยเทวะคืออะไร แกก็บอกให้ฟังว่า สัทธาเทวะมนุษย์นังจตุภาวังวินาศติไม่รู้เรื่องอ่ะ
ครับ
ก็บอกก็บอกกับตาไม่รู้เรื่อง
อ๋อ
มันแปลว่าอะไร
ฮะ
บอกว่าท้าวเวสสุวรรณโน
ครับ
จะมหาราโพเทวสุวรรณเทวะก็คือเทวดา
อืม เทวดา
ท่านตัดสินได้ยันเทวดาและมนุษย์
อืม
ทั้งยมโลก
ครับ
สิ่งที่ชั่วร้ายที่แอบแฝงอยู่ในร่างผู้คนหรือทำความเดือดร้อนให้กับประชาชน
ครับ
เนี่ย ถ้าเจอองค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยไปเนี่ยหรือว่า บทสวดอานาตาติยสูตร
ครับ
อานาตาติยสูตรที่เราเจอเจอกันเรียกเรียกกันว่าพานยักษ์
พันยักษ์อืม
อืม เวลาเข้าสวดพานยักษ์อาตมาก็เอ๊ะทำไม ต้องมีการดิ้นการสั่น
อืม
พอตาบอกว่าเนี่ยลูก
ครับ
เนี่ยในวิญญาณเนี่ย คนเนี่ย มันไปสิงสู่อยู่
ครับ
พอโตมาเราก็ได้มาเรียนรู้
อืม
ว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ย เป็นท้าวจาตุมมหาราชิกา
ครับ
อยู่หนึ่งในสี่ท้าวจตุโลกบาล
ครับ
ก็คือมีท้าววิรุฬหก ท้าววิรุฬปักท้าวทศรถท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เนี่ยได้ร่างเป็นบทกฎบัญญัติและน้อมนำมาถวายพระพุทธองค์ที่เขาคิชกูฏกรุงราชคฤห์
ครับ
เมื่อ สัพพเวสี วิญญาณชั่วร้ายที่มาทำความเดือดร้อนให้ในประชาชน
อืม
ถ้าเกิดว่าสาธยายมนต์อานาตาตยสูตร
อืม
ไม่ต้องอะไรมากยกได้
ครับ
แค่ขึ้นนะโมนั่นแหละ
อืม
นะโม ตัส สะ
อ๋อ
เท่านี้แหละ
เท่านี้แหละ
ฮะ
โอ้
รู้เลยว่าบทอนาตาตยสูตรนี่
อืม
มาแล้วนายมาแล้วพูดผีปีศาจ
อืมโอ้ อ๋อใคร
สิ่งชั่วร้าย
ใครโดนของโดนอะไรนี่ขึ้นหมดเลยนะ
จะแสดงอากัปกิริยาต่างๆครับ
อากับออกอากับกิริยาออกเลยโอ้ฮะ
บางคนเนี่ยเป็นบ้าให้การไม่รู้เรื่อง
อืม อ่าฮะ ครับ
ไปหามดหาหมอหาพระที่ชั่วๆทำอะ
อืม
ทำเขาอะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะฝังรูปฝังรอยเขา
อืมอืม
นะก็ถ้าเกิดว่าองค์พระปู่ท้าวเวสสุวรรณสถิตตรงไหนบ้านใครแล้วจะปลอดภัย
ครับ อ๋อ
แม้แต่ผ้ายันที่แตะไว้เนี่ยตามบ้านเนี่ยโยมอาจารย์นึกภาพนะไม่ต้องเชื่อผมนะ
อืม อ่าฮะ ครับ
เปรียบเสมือนอาจารย์เสียบปลั๊กจากวัดประชาลากสายไปที่บ้านโยมอาจารย์
โอ้
คาถาอาคมพุทธาคมที่เสกคาถาอาคมที่ฝังไว้ในผ้ายันในพุทธคุณเนี่ยมันจะคุ้มปกปักรักษาหมดทั้งหลังควบคุมหมดทั้งหลังช็อตติดหมดทั้งหลัง
โอ
อย่างนี้
้ฮะฮะ
ฮะ
อืมแล้วปีนี้ทำไมท้าวเวสสุวรรณถึงมาแรงเหลือเกินอาจจะเป็นเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บเศรษฐกิจอะไรพวกนี้หรือเปล่า
คือ ด้วยความศรัทธาของผู้คน
ครับ
บางทีหมดที่พึ่งโยมอาจารย์
โอ้
หมดที่พึ่ง
หมดที่พึ่ง
เจ็บไข้ได้ป่วยอดอดแอดแอดค้าขายไม่ดีโชคลาภไม่ดี
ครับ ครับ ครับ
แล้วยังโควิดอย่างนี้ด้วยนะ
ครับ
อธิษฐาน
อืม
ด้วยแรงอธิษฐานของคน
ครับ
ปู่
อืม
ขอให้ลูกอยู่รอดปลอดภัยนะ
ครับ
ขอให้ลูกแคล้วคลาดนะปู่
ครับ
ลูกทำอะไรขอให้สำเร็จนะ
อืม
ลูกจนแย่
ครับ
ลูกเลี้ยงตัวไม่รอดถ้าปู่ไม่ช่วยด้วยเลยความศรัทธาแต่อธิษฐานจิต
ครับ อืม
นะอย่างไก่เนี่ยตลาดแม่กลองเนี่ย
ครับ
จะเน่าอยู่แล้ว
อืม
ยกมือหมดหนทางแล้ว
ครับ
หมดหนทางแล้ว
อืม
ปู่ ช่วยหน่อยนะ
ครับ
ให้ลูกซื้อง่ายขายคล่องนะ
ครับ
เอาเหรียญน่ะไปตบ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 
อืม
พระเดียวอยู่ งานเข้าเลย
อืม
คนมาซื้อไก่ทีเป็นยี่สิบโล
โอ
ไป้งานทำงาน
ฮะ
เอาเลย
อืมฮะฮะฮะ
มันบังเอิญหรือเปล่าหรือมันช่างประจวบเหมาะกับที่เราแรงอธิษฐาน
อืม ครับ
บางคนให้สอบได้เข้าได้บางคนเจ็บป่วยส่วนมากจะเจ็บป่วย
อืม
บางคนขออธิษฐานจิต ให้ปู่เวทคุ้มครอง
ครับ ครับ
และชีวิตเขาหายขึ้นดีขึ้นจากเขาเจ็บ
อืมอืม ครับ
รถไปล้มเนี่ย
ครับ
หมออาการก็ตาย
อืม
หัวผ่าไปซีกหนึ่ง
อ๋อ
แต่ห้อยเหรียญท้าวเวสสุวรรณแล้ว
อืมฮะ
ฮะท่านก็นับถืออยู่ในคอกลับฟื้นกลับรอดขึ้นมา
อืม อ๋อ
แล้วมาบวชพระได้ด้วย
โอ
ช่วยเหลือตัว้เองได้ด้วยบิณฑบาตออกได้ด้วย
อ๋อฮะฮะ
เขาเชื่อ
เขาเชื่อ
ฮะแล้วด้วยแรงศรัทธา
อืม ด้วยแรงศรัทธาอืมแล้วทำไมของวัดจุฬามณีถึงดังนักหนาฮะ
โอ้หลวงพ่ออิฐเหรอ
ครับ
อืมมันมีเรื่องเล่าเดี๋ยวเล่าฟัง
อ่าฮะ
หลวงพ่ออิฐเนี่ย
ครับ
ท่านศึกษาสรรพวิชาเนี่ย
ครับ
มาตั้งแต่เป็นเณรนะครับ
อืม
ตั้งแต่เป็นเณรนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่ามาบวชมาทำเมื่อนี้มานั่นไม่ใช่นะ
ครับ อือฮะ
หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีเนี่ย
อ่าฮะ
ท่านทำอะไรแล้วแต่ผมดูการทำของท่าน
ครับ
มาหลายปีแล้ว
ครับ
ท่านไม่ได้ทำช่วยๆนะ
อืม
คำว่าช่วยๆของผมเนี่ยทำจงเดช
ครับ อืม
ไม่ใช่
ขอไปทีเออแต่ท่านมี
อืม
ครูบาอาจารย์มี กรรมวิธีมีวิธีกรรมที่ถูกต้องอะไรประมาณนั้นอืมฮะ
อืม อืม หลวงพ่ออิฐเนี่ย
ครับ
ท่านไปเรียนวิชากับหลวงพ่อปึกวัดสวนหลวง
ครับ
ไปเรียนวิชากับหลวงพ่อใจวัดเสด็จ
ครับ
มาเรียนวิชากับหลวงพ่อคลี่วัดประชา
ครับ
หลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือพระนครศรีอยุธยา
อืม ครับ
ที่ว่าดีก็ไปหมด
โอ้นี่ ดังๆทั้งนั้นเลยนะ
ท่านไปกราบขอบารมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
ตั้งแต่เป็นเล่นมาต้องเป็นเณร
อืม
และหัดเรียนหัดเขียนหัดจานยันอักขระเลขยันเนี่ยเป็นที่ไว้ไว้หวังไว้วางใจของหลวงพ่อเนื่อง
โอ้
มีวันหนึ่ง
ฮะ
นี่จะเดี๋ยวจะถูกด่าหรือเปล่าเนี่ยไปวิจารณ์เรื่องเขาเนี่ย
<laughs> คือคือคือในในมุมที่หลายคน
อ่าอืม
ไม่รู้อืม
อย่างใครมาเจิมรถเนี่ยในสมัยนั้นนะ
ครับ
หลวงพ่อเนื่องเนี่ยจะเสกแป้ง
อืม
อิด
ครับ
อิด
อืม
ก็หาร้องหาเรียกหลวงพ่ออิด
ครับ
บางคนว่าพ่อเณรอยู่หลังโบสถ์นะ
อืม
เออไปไปตามมาสิตามมาสิ
ครับ
พอมาแล้ว
อืม
หลวงพ่อมีมีอะไรครับพออิดเนี่ยพูดติดอ่างนะ
ครับ
พออิดเนี่ยวัดจุฬามณีเนี่ยติดอ่าง
<laughs> อ๋อ อ่า
พ่อมีอะไรครับ
อ่าฮะ
เออ ไปเจิมรถสิ
ครับ
ก็ให้หลวงพ่ออิดเนี่ยไปเจิมจนพระ
อืม โอ้
รอบๆเนี่ยเขาหมั่นไส้เอานะ
อ๋อฮะโอ้
แต่หลวงพ่อเนื่องเนี่ย
ครับ
ท่านมองหลวงพ่ออิดยังไงไม่รู้
อ๋อคือคือถ่ายทอดไว้เลยอะแหละ
อ่าถ่ายทอดไว้เลยท่านมองว่าพระเณรองค์เนี้ยต่อไปในวันข้างหน้าเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
จะต้องเก่งหรือว่าจะต้องมีแนวทางเป็นสมภารเจ้าวัด
อ๋อ ฮะ
หลวงพ่อเนื่องนี่ท่านพระพิญญานะ
ครับ
ท่านมองตัวท่านวางตัวไว้เลย
อืม
ท่านวางตัวไว้เลย
ครับ
ท่านก็ให้หลวงพ่ออิฐเนี่ยเจิมรถ
ครับ
อ่าแล้วโยมที่มาเนี่ยก็แปลกใจว่าทำไมหลวงพ่อถึงใช้เณรองค์เนี้ย
อ่า
เวลาคนมาต้มอยู่ต้มยาเนี่ย
ครับ
ก็จะส่งใบมะนาวเนี่ย
อืม
ให้หลวงพ่ออิฐไปเสก
ครับ
หรือว่ามาจารแผ่นยันอะไรแล้วแต่เนี่ย ท่านจะทดสอบอาจารย์อิฐวัดจุฬามณี
โอ้
ท่านรู้เลยตรวจทานรู้อันไหนตัวไหนขาดตัวไหนขาดอันไหนทับเส้นอันไหนไม่ทับเส้น
อืม อืม
ยันตาบอดหรือว่ายันวิบัติเนี่ยแกพ้นเรื่องเรียรู้นะ
โอ้ อ๋อ
อืม
ฮะ
อืม
โอ
แล้วมีอยู่วันหนึ่ง
้ ฮะ
หลวงพ่ออิฐเนี่ยท่านจารยันแต่ท่านไม่ได้เสก
ครับ อ่าฮะ
ท่านไม่ได้เรียก
ครับ
นะนี่ผมฟังจากหลวงพ่ออิฐเล่าให้ฟังนะ
อ่าฮะ
หลวงพ่อเนี่ยแกมาจับแผ่นดูเนี่ยแกรู้เลย
รู้เลย
เฮ้ยอิฐ
อ่า
ไปเสกไหม
โอ้ไม่มีพลัง
ไม่มีพลัง
โอ้โหท่านรู้เลยนะ
อืมแต่หลวงพ่ออิฐเนี่ยพ่ออิฐเนี่ยไม่ใช่จะลองนะแต่จะดูขอชมบารมีปู่
อ๋อ อ่ะ อ่ะฮะ โอ
ถ้าไม่ลองหลวงปู่
้ อ๋อ
ด้วยความเป็นเด็กอ่ะ
อ่าฮะ
แกอยากจะดูพลังจิต
ครับ
วันนั้นนะท่านจารแผ่น
อืม
แต่ว่าท่านยังไม่ได้เสก
ครับ
แต่หลวงพ่อเนื่องเนี่ยมั่นใจเณรองค์เนี้ย
อืม
เณรอิฐกระดับบางคนก็เรียกเณรอิฐเณรอิฐ
อ่าฮะ
อ่า
อ่า
แต่หลวงพ่อเนื่องเนี่ยวางตัวไว้เลยว่าเณรองค์เนี้ยต่อไปวันข้างหน้าจะต้อง
อืม
นำวัดไปรอด
อืม
แล้วก็จะต้องมีชื่อเสียงโด่งดัง
ครับ
หลวงพ่อเนื่องเนี่ยท่านมีฌานนะ
ครับ
ท่านมีฌานท่านมองคนไม่พลาดนะ
อืม
พระในวัดเนี่ยเกือบสี่ห้าสิบองค์แต่ถ้าไม่ใช้ใช้พระใช้เณรองค์เนี้ย
โอ้อืมอืม
ใช้เณรองค์เนี้ย
อืม
เณรอิฐเณรอิฐเนี่ย
อ๋อฮะฮะ
โยมโยมก็เรียกเณรอิฐแต่จริงเขาชื่ออิฐ
ในนี้ อ๋อฮะฮะอืม
อ่า ชื่ออิฐน้อยมาอ่านามสกุลเก่าพ่อเขาน้อยมา
ครับ อืม ครับ
แล้วทีนี้หลวงพ่อเนี่ยแกรู้เลยพ่ออิฐก็รู้พ่อเนื่องก็รู้
ครับ
เป็นเรื่องขำๆพ่อเนื่องก็รู้พ่ออิฐแกก็รู้แกก็รู้ว่าแกจะลองปู่หน่อยดิ
อือฮะ โอ้จะลองหลวงปู่
อ่ากูจะรู้ไหม
เออคือไม่ได้เสกไปอะนะ
ลอง อ่าจะรู้ไหม
เออ
เราเราดิปรากฏผลพ่อเนื่องโยนแผ่น
เออ
เอ้ยอิฐ
เอาไป เอาไปเสกใหม่
ไปแทรกไหม
โอ้โหท่านรู้เลย
หลวงพ่ออิฐเนี่ยยอมเลย
อ่าฮะ
ยอมหลวงปู่เนื่องเลย
โอ
ว่าหลวง้ปู่รู้อ่ะ
อ่าฮะ
นะแล้วมาถึงตัวผมบ้างเลย
อ่าฮะ
คุยได้ไหมเนี่ย
ได้สิครับเออได้สิครับอ่า
<coughs> ผมเนี่ย
ฮะ
นะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อพระครูอุดมสมุทรคุณ
ครับ
หลวงพ่ออุดมเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปึก
อืม
หลวงพ่อปึกวัดสวนหลวงเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม
ครับ ครับ
โดยหลวงพ่อคงเป็นพระอุปัชฌาย์
ครับ
ให้หลวงพ่อปึกหลวงพ่อปึกก็รักหลวงพ่ออุปัชฌาย์ผมเนี่ยเหมือนลูกบุญธรรม
อืม ครับครับ
ก็ถ่ายทอดสรรพวิชามาให้หมด นะ
อืม
คือเรียกกันว่าหลวงพ่ออุดม
ครับ
วัดประทุมคณาวาส
ครับ
ที่ได้เราเรียนถ่ายทอดสรรพวิชาพระคาถาอาคมจากหลวงพ่อปึกวัดสลวง
ครับ
คนสมุทรสงครามจะต้องรู้ในฐานะหลวงพ่อปึกวัดสลวงเนี่ยเป็นอาจารย์ไล่ผี
อืม ครับ
ไล่ของคุณไสยมนต์ดำต่างๆหลวงพ่ออุดมเนี่ย
ครับ อืม
ท่านถ่ายทอดวิชาให้ผม
อืม
ผมก็เป็นอะไรที่หลวงพ่อเนี่ยท่านตั้งชื่อผมด้วยตั้งแต่เล็กแต่ผมไม่รู้
ครับ อ่าฮะ
ผมมารู้ทีหลังแม่บอกว่า
ครับ
หลวงพ่อดมเป็นคนตั้งชื่อผมพ่ออุดมวัดปทุมคณาวาสเนี่ย
ครับ
หลวงพ่ออุดมเนี่ยท่านถ่ายทอดวิชาให้ผมก็มีทำตะกรุดมหาปราบ
ครับ อืม
ที่ได้ถ่ายทอดจากหลวงพ่อพ่อปึกวัดสลวงมา
ครับ
มีคาถามหาปราบ
ครับ
และก็คาถาเจิมรถเจิมเรือ
อืม
แล้วท่านก็บอกว่าเวลาไล่ของเนี่ย
อืม
ให้ภาวนาสามคำที่เป็นหลักนะ
ครับ ฮะฮะ
โสทายะ
โอ้โสทายะ
โสทายะ
อืม
หวายเนี่ยคุณ
ครับ
โยมอาจารย์
เออผมเห็นอยู่อ่าหวาย
อ่า อันนี้
เอาไว้ทำอะไรอะฮะ
อันนี้เป็นหวายเรียกผมตั้งสัตยาธิษฐานเป็นหวายโลดทนง
โอ้
หวายโลดทนงเนี่ย
หมายถึง
ขับ
อ๋อ
ไล่สิ่งชั่วร้าย
อ๋อ
สิ่งที่ไม่เป็นมงคลมาแอบแฝงให้ในร่างกายของมนุษย์เนี่ยทำความเดือดร้อนให้เขาเนี่ย
ครับ
ให้เขาตกทุกข์ได้ยากให้เขาลำบากลำบนให้เขาสับสนในปัญหาชีวิต
อืม ครับ
ทำธุรกิจก็ไม่คล่อง
อืม
ซื้อก็ไม่ง่ายขายก็ไม่คล่อง
ครับ
ทำธุรกิจก็ไม่ก้าวหน้าการค้าก็ไม่ก้าวไกล
ครับ
อาตมาภาพก็เอาหวาย
ครับ
นะ
อืม
ไปเสกไปอธิษฐานจิตนั่งกรรมฐาน
ครับ
นี่ไม่ได้สร้างภาพแล้วก็ไม่ได้ตอแหลพูดพูดกันหยาบๆขอโทษนะฮะ
ครับ ครับ
ไม่เป็นไรนะพูด
ครับอืม
ไปเอาไปเสกที่ในป่าช้า
อืม
สรรพวิชาที่หลวงพ่อให้มาเนี่ย
ครับ
อาตมาภาพเนี่ยเดี๋ยวจะข้ามตอนไปนะเดี๋ยวมันจะไม่จะจะไม่จะไม่ถูกต้องนะ
ครับ
ที่เรียนวิชามาเนี่ยนะ
ครับ
สนใจมาตั้งแต่อายุสิบสามขวบ
สิบสามยังเด็กอยู่เลยนะอืม
สิบสามขวบอ่า นี่ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่แล้ว
ครับครับ
นะ
อืม
ก็ทำไมล่ะ
อืม
เรียนวิชามาเนี่ยองค์แรกเลยก็ของหลวงปู่ลิ
ครับ
หลวงปู่ลิเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหลวงพ่อแหลม
อืม
แล้วเก่งฮะเมตตาสูง
ครับ ครับ
เมตตาสูง
ครับ
อาตมาภาพได้เรียนครั้งแรกภาษาขอมเนี่ยท่านให้ภาวนางี้
ครับ
ท่านบอกว่าก่อนที่จะภาวนาจะเสกจะจานอะไรเนี่ย ต้องอาบน้ำ
อืม
อาบน้ำทำให้สะอาด
โอ้
แล้วเสร็จสับแล้วก็
ครับ
อธิษฐานแผ่นหรือ ผ้าหรือกระดาษหรือโลหะชนวน
ครับ
ให้ต้องวิกกลับก่อน ให้เสกก่อน
อืม ครับ
อะไรบางทีบางคนเนี่ยหยิบแผ่นมาขายหยิบผ้ามาขายเนี่ยอาจจะมีรอบเดินบ้างอะไรบ้างเนื้อตัวไม่สะอาด
ครับ
ก็วิกกลับปัดให้มันบริสุทธิ์ก่อนแผ่นให้บริสุทธิ์ โยมอาจารย์ถ้าไปเจอพระคณาจารย์รูปไหน
อืม ครับ ครับ
ถ้าไปถึงบ้านปุ๊บเจิมเลยนั่นองค์นั้นยังไม่ผ่านนะ
ครับอ๋อ
ถ้าองค์ไหนไปถึงปั๊บไปบริกรรมไปภาวนาปัดเป่านั้นองค์นั้นผ่าน เป็นจริง
อืม ครับ
อาจารย์ก็สอนว่าให้ภาวนาตั้งธาตุก่อน
ครับ
อัญเชิญครู
อัญเชิญครู
อัญเชิญครูเข้าตัวหลวงพ่ออิฐเนี่ยสอนประจำ
ครับ ฮะ
ให้ขัดสักเค
ครับ
ให้ขัดสักเคให้เชิญครูเข้ามาในตัวเรา
ครับ อืมเชิญครูก่อน
เชิญครูก่อนให้ครูมาเป็นเกาะเกาะกำบังให้เรา
อืม ครับ
แล้วกล่าวถึงบริกรรมพระคาถาบูชาพ่อแม่ก่อน
ครับ
หลวงพ่ออิฐเนี่ยจะบอกเลยว่ากี่ค่ำลงได้กี่ค่ำลงไม่ได้
อื
อ่าต้องมีด้วยนะอาจารย์ไม่เป็นเกจิอาจารย์ไม่รู้
ม ครับ อืม
เก้าค่ำลงไม่ได้
อืม
แปดค่ำ
อืม
ลงได้
ครับ
อ่ามันมีพระเล็กพระใหญ่
ครับ
อ่าแล้วมีกระทิงวันอีกนะ
อืม
มีกระทิงวันอีกลงไม่ได้ยันเนี่ย
อืมฮะ
เลขอาคาคาถาเนี่ยไม่ได้นะ
ไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ ต้องมีข้างขึ้นข้างลงด้วยต้องดู
โอ้ ฮะฮะ
นะหลวงพ่อที่อาตมาภาพไปเรียนมาเนี่ยเอาเรื่องจริงเลยนะไม่ไม่มีโนเนมนะ
อืม ครับ ครับ
หนึ่ง
อืม
หลวงปู่นะ
อืม
หลวงปู่นะวัดหนองบัวชัยนาท
โอ้ฮะ
พระครูปทุมชัยกิจ
ครับ
ตอนนั้นดวงตาท่านยังดีอยู่
อือฮึ
ท่านเขียนใส่ลงไม้เท้าให้ผมเลย
อืม
แกเรียกผมไอ้เฮง
อืม
สมัยนั้นนะ
ครับ
แกเรียกไอ้เฮงเองเอาไปโอ้โหเรียกเฮงเลยล่ะความดีใจนะ
อืม อืม <laughs> อ่าฮะ
หลวงปู่อายุร้อยกว่า
อ่าฮะ
ต้องเฮงต้องเฮงต้องเฮงว่างั้นนะ
ฮะ
แกก็บอกให้ดูที่ไม้เท้า
ครับ
แกก็จานไม้เท้าให้ผมอันนึงเนี่ยให้ไปแกะดูนะตัวหนังสือที่นี่นะ
อืม ครับ
แกไม่ได้จานใส่กระดาษใส่ผ้าใส่อะไร
ครับ
ไม่ได้ใส่ใบคัมภีร์พระเวทอะไรแกจานเป็นไม้เท้าแล้วให้ผมไปอ่าน
อืม
เนี่ย องค์ที่สอง
ครับ
องค์แรกคือหลวงปู่ลิ
อืม
ถ้าอยู่ตอนนี้ร้อยแปดปี
ครับ
ถ้าอยู่ตอนนี้ร้อยแปดปี
ครับ
หลวงปู่ลิแล้วก็มาหลวงปู่ณพระครูปทุมชัยกิจ
ครับ
หลวงพ่อณวัดหนองบัวชัยนาท
อืม
องค์ที่สององค์ที่สาม
ครับ
ก็คือหลวงพ่อระเบียบ
อืม
วัดบางประจันที่แกะประหลัดขิกหินอ่อนหนึ่งเดียวในสยาม
โอ
หลวง้พ่อเบียบวัดบางประจันหลวงพ่อระเบียบเนี่ยวัดบางประจันเนี่ยเป็น
ครับ ครับ
ครูบาอาจารย์ของอาตมาภาพ
อืม
นะสอนพระเวทพระมนต์ให้ภาวนาให้เขียนขอบเขียนยัน
ครับ
แล้วเขียนยังไงอ่ะพ่ออยู่ตอนเป็นเณรอยู่กับหลวงพ่อ
ครับ
ท่านก็ใครแกะประหลัดขิกไม่เหมือน
อืม
ต้องเณรเจี๊ยบคนเดียว
ครับ
อาตมาก็แกะไปให้พระบางองค์แกะไปให้พ่อบอกไม่เหมือน
อืม
แต่ของอาตมาภาพแกะไปหลวงพ่อหลวงพ่อหัวเราะ
อ๋อ
หัวเราะคือใกล้เคียง
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงหลวงพ่อแกะแล้วมีผู้หญิงนั่งบนบนบนประหลัดด้วยนะแต่ตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
ครับอืม ครับ อืม
ข้อมือไม่ดี
ครับ
อาตมาภาพก็เรียนวิชาจากหลวงพ่อระเบียบวัดบางประจันอยู่กับหลวงพ่อระเบียบมานาน
ครับ
นะจนมาเจอครูบาอาจารย์ก็คือหลวงพ่ออุดม
อืม